ราชาโชคสี่ราศีเตรียมปลดหนี้สินจะพบหนทางแห่งความโชคดี ร่ำรวยจนไม่ลืมหูลืมตา หนึ่ง ชาวราศีกุม ราศีกุม ดวงการเงินโดดเด่น มองจากทางช้างเผือกก็ยังเห็น เนื่องจากเป็นดวงที่ดวงโดดเด่นมาก มีโอกาสร่ำรวยเงินทอง โชคลาภมาเต็ม ได้สมหวังหรือรวยสมใจแน่ๆ เลขนำโชคของคุณคือหมายเลขหนึ่ง จะนำพาความร่ำรวยและความผาสุกมาสู่ตัวคุณ สอง ราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภนั้น หากถามหาเรื่องเงิน บอกเลยว่าเป็นราศีที่จะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ในไม่ช้านี้ ส่วนใครที่ทำลงทุนหรือทำกิจการอะไรอยู่ มีโอกาสจะได้รับผลตอบแทนที่ดี มีกำไรจากการลงทุนครั้งนี้ หากหวังโชคลาภแล้วก็มีโอกาสปุบปับรับโชคอีกด้วยดวงของคุณหมายเลขนำโชค คือหมายเลขสี่ มีโอกาสพลิกผันชีวิตจากร้ายกลายเป็นรวย สาม ราศีเมษ ชาวราศีเมษ รวยปังเวอร์ เป็นราศีที่มีเกณฑ์โชคหล่นทับ ดวงรับโชคใหญ่ แถมมีเกณฑ์ได้ลาภ เพราะบุญหนุนนำ นอกจากนี้จะมีโอกาสได้เงินจากการทำงาน แถมได้มีโชคลาภลอยเข้ามาอีกด้วย หากขยันทำบุญ ยิ่งมีโอกาสได้ลาภเกินคาดหมาย หมายเลขนำโชค คือหมายเลขสี่ จะนำพาเงินล้านมาสู่ตัวคุณ สุดท้ายนี้ ราศีกัน มหาโชคหล่นทับเลยก็ว่าได้ เมื่อดวงโชคลาภมาเยือน โชคลาภก็พุ่งเข้าใส่แบบไม่ทันตั้งใจ มีโอกาสได้รายได้เพิ่มมากขึ้น ถ้ายิ่งทำการค้าขายหรือทำธุรกิจแล้วก็ยิ่งมีโอกาสรับทรัพย์ ช่วงปลายปี การค้าขายดี มีโอกาสได้เงินขวัญถุง ชีวิตนี้จะหมดหนี้สิน ความทุกข์ยากลำบากที่มีกำลังจะหมดไป หมายเลขนำโชค ได้แก่หมายเลขสาม จะนำพาวาสนาเงินล้านมาสู่ตัวท่านได้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ